เราไม่มีคู่อ่ะ ไม่มีคู่ เดี๋ยวไปหาคู่ไปใครผู้ชายไม่มีคู่ เดี๋ยวไปดูกันข้างล่าง หมอจะรับหมอจะรับ ใส่เสื้อกั๊กหน่อยเอาเสื้อกั๊กมาใส่หน่อย
เดี๋ยวอันถ่ายรูปแล้วกันวิดีโอสักหน่อยเนอะ วิดีโอสัก3 นาทีแล้วก็ กลมหนึ่งกลมหนึ่ง
ประจำที่กันประจำที่กันเสื้อกั๊กใส่เดี๋ยวมันจะได้เท่ๆเนี่ยเสื้อกั๊กเลยนะ ไหนนอนไป เหรอ ประจำที่ประจำที่ใครไม่มีมือบ้าง
เธอ ตังค์จะตกอ่ะ ตังค์จะตก
ไป ยืนไปเท้ายืนไปเท้าเตรียม เหยียบนะไปเหยียบไปหน่อยนี่มาทางนี้ดีกว่า
ไม่ใช่ของหนูอยู่ นู่น ซาดุน
เอาพนมมือ ดูปลายเท้า ใครที่เป็นแล้วก็อย่าไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะใจเย็นๆนะว่าเราจะได้รอน้องๆอยู่นะให้ทำตามพร้อมๆเพรียงกันไปเพราะว่าภาพมันจะออกมาสวยนะ รอลุงจรัสไม่ต้องกลัวเราลุงจรัสนี่เขาไม่ได้เหยียบไปเร็วนะขับช้าๆนะ รอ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  รอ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  อยู่เลยดิ แยกอะไรอันนั้นยังไม่ได้นอนคว่ำเลย อันนี้คู่นี้เป็นไง นอนดีๆดิ ขยับมานี่หน่อยขยับมาหน่อย ขยับมาหน่อย นอนคว่ำดีๆโอเค โอเคพร้อม พนมมือ ยืนข้างหลังพนมมือว่าคุณครูทำไมที่นั่นไม่มีที่ยืนเลยอ่ะขยับขึ้นหน่อยดิ คุณครูขยับขึ้นหน่อยเด็กมันไม่มีปลายตีนยืนอ่ะ พนมมือแล้วพนมมือกันตั้งสมาธิคนที่นอนก็นอนไป
เดี๋ยวกันนะครับแล้วเดี๋ยวพร้อมกัน เอาหายใจเข้าลึกๆอมพร้อมกันออก เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับ เราตรวจเช็ค คนไข้ปลายตีนคนไข้เช็คว่ามีสั้นหรือยาวเราเช็คดูนะครับ เราเช็คดูครับ แล้วตั้งขาขึ้นตั้งขาขึ้นดู โอเคครับ แล้วเขย่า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 ก่อนลง โอเคนะครับ ไล่หันมาอยู่ด้านซ้ายของคนไข้มือด้านซ้ายของคนไข้ตรงนี้นะครับ โอเคจัดเสี้ยคนไข้ จัดเสี้ยคนไข้ให้ตึงๆโอครับแล้วมือซ้ายเข้ามา ยกมา3 นิ้ว เอาแตะต้นคอนี้ ยกมือขวามา2 นิ้วเช็คกระดูก เช็คกระดูกไปดูว่าคดดูตรงหรือเอียงครับ
เช็คกระดูกมันไม่ใช่เช็ค
นะครับ เอาครับเสร็จแล้วท่าต่อไปเลยครับท่าโม่แป้งเอามือซ้ายเข้ามา
ไม่ใช่คลายกล้ามเนื้อกันสิ
ถ้าโทษท่าคลายกล้ามเนื้อกันนะครับเอามือมาแล้วก็แตะนะ คลายกล้ามเนื้อโทษ สองรอบสามรอบนะครับ โอเคต่อไปท่าอะไรครับ เอามือมาเอามือขวาจับนิ้วโป้งกดลงไปครับ เสร็จยังครับ เสร็จแล้วแล้วก็ย้ายข้าง ต่อไปท่าคลายกล้ามเนื้อเหมือนเดิมนะครับ2 รอบ3 รอบค่อยๆครับ ครึ่งลง3 รอบนะครับ เสร็จหรือยังครับ เสร็จหรือยังครับ โอเคท่าอะไรครับเอามือขวามาเอามือซ้ายจับนิ้วโป้ง ขูดมะพร้าว
แจ็คถ่ายตอนหลังเห็นโลโก้ด้วย
โอเคเสร็จหรือยังครับ ต่อไปมาอยู่บนหัวคนไข้ ท่าอะไรครับท่าโม่แป้งยกมือมา หมุนซ้ายหมุนขวาก็ได้แล้วแต่จะถนัดจะหมุนขวาหมุนซ้ายก็ได้ครับโอเคหมุน3 รอบ เสร็จหรือยังครับ เสร็จแล้วเรามาอยู่ด้านมือซ้ายของคนไข้มือซ้ายของคนไข้อยู่ไหน อยู่ในนี้ครับ หัน45 องศาดูนะครับ หัน45 องศาจับหัวคนไข้มาอยู่ด้านข้างมาอยู่ หันมาหาเรา นะครับเห็นไหมครับลามือขวาจับหัว จับกกใต้กกหูลามือซ้าย จับไหล่คนไข้ไม่ต้านแล้วก็ปล่อย โอเค ต่อไปเอาคนไข้นอนลงไปมือเก่ามาอยู่ด้านขวาของคนไข้ นะครับ หันหน้าคนไข้มาหาเรา นะครับเอามือขวาจับตกหูข้างนี้มือซ้ายนะครับคนไข้ไม่เกร็งตุ๊บนะครับ จะเรียกครับ จะแล้วมาอยู่บนหัวคนไข้ ท่าอะไรต่อไปท่าอะไรครับ ท่า เทพนม ให้คนไข้อาปากด้วยปึ๊บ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  ปึ๊บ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  จะเรียกครับท่าต่อไปนะครับมาอยู่ด้านซ้ายของมือคนไข้ ท่าต่อไปท่าอะไรครับ มือท่าผีเสื้อ มือหมุนกดบิดกระแทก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 โอเคให้คนไข้อาปากด้วยนะครับ เสร็จแล้วยังครับเสร็จแล้วยกมือขึ้นครับ โอเคท่าต่อไปคือท่าอะไรครับท่ายิงธนูเรามาอยู่ด้านตรงข้างไอ้ตรงเอวคนไข้อย่าอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้ไม่จะมีแรงอยู่ตรงนี้อยู่ตรงบ้านเอวคนไข้เอามือขวาสอด เข้าไป เอามือซ้าย ดันมาไม่เป็นไร ดันมาอึ๊บอึ๊บอึ๊บ ต่อไปเอามือ ด้านนอกอึ๊บอึ๊บอึ๊บ เปลี่ยนข้างสลับข้างเหมือนเดิมครับ สลับข้างครับ อยู่ตรงบ้านเอวเหมือนกันนะครับ มือสอดไปมือขวาสอดไป มือขวาสอดไป อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ด้านนอกด้านนอก อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เสร็จแล้วยังครับ เสร็จยังครับท่าต่อไปก็ท่าอะไรครับกดไว้จง ข้างพร้อมกันยาวจงโช ไว้จงเขียว โอเคแล้ว ทับเขามาหาจุดศูนย์กลางเอามือนิ้วโป้งข้างเป็น มือขวาทับนะครับนับพร้อมกันครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปท่าแล้วครับ เสียบข้าหมู จับมันยึกยึกยึก ต่อไปกดขาด้านใน1 2 3ต่อไปขาด้านนอกเปลี่ยนมือ1 2 3โอเคทุบ1 2 3 ต่อไปย้ายข้างครับ หาจุดศูนย์กลาง ท่าอะไรครับกดเวจงกดประกำนับพร้อมกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เสียบต่อไปเสียบข้างหัวเสียบเลยครับ จึกจึกจึก กดขาด้านนอกด้านใน1 2 3กดขาด้านนอก1 2 3ทุบจึกจึกจึก กดหลัง ต่อไปท่าตรงไหน ท่าตรงไหน อย่าคุยครับอย่าคุยครับ หมอนอยู่ไหนหมอนหมอนหมอน หาหมอนไปหมอนหมอน
ต้องเลื่อนบ้างสิเลื่อนบ้างขยับไปเปลี่ยนมุมบ้าง ไม่อยู่กับที่ต้องหมุนบ้าง ตัวอะไรอ่ะปิดแล้วเปิดใหม่ปิดแล้วเปิดใหม่
ต่อไปหัดอย่าคุยครับฮัลโหล